นี่ นี่คือ
นางฟ้าหรอ ทำไมนายถึงเลือดกำเดาไหล เป็นเพราะว่าเจ็บปวดทั้งร่างกายหรือเปล่า นางฟ้า
นางฟ้ากำลังเป็นห่วงเป็นใยฉัน ฉันมีความสุขจัง ฉันจำได้ ในชีวิตก่อน มันเป็นเพราะชูมู่มาเยี่ยมฉัน แล้วฉิวหลิงหยุนก็เกิดเห็นเข้า ฉิวหลิงหยุนทำลายทั้งตระกูลของเรา เพียงเพื่อให้ได้น้องสาวของฉัน อย่างไรก็ตาม เธอไม่สามารถหนีจากเงื้อมือของฉิวหลิงหยุนไปได้ พ่อของฉันก็แสดงความโกรธแค้นในตอนนั้นเช่นกัน ไอ้เน่า ทำไมเธอถึงมาเที่ยวในตัวเมือง
เออ ฉัน
ไอ้เน่าหรอ อาจารย์ นั่นเป็นการสบประมาทนะ
ใช่ อาจารย์พูดอย่างนั้นกับนางฟ้าได้ยังไง
เธอเป็นน้องสาวฉัน ทำไมฉันจะพูดอย่างนั้นไม่ได้
อาจารย์ชู อาจารย์เข้าใจผิดหรือเปล่า
เขาเป็นพี่ชายฉันจริงๆ
พี่เขย มันแค่หลุดปากไป ได้โปรดอย่าถือสา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ